คุกกี้หลิวอร่อยดีนะฮะ ก็สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสที่4ป่าวะหรือวันที่5วะเนี่ย ก็วันนี้วันพฤหัสที่5นะฮะ5อะไรวะ5มกราคมนะฮะ วันนี้ก็ อย่างที่บอกวันนี้ไม่มีเรียนนะฮะวันนี้ก็ อยู่ที่ห้องเนี่ย แล้วก็ตอนเย็นก็อย่างที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะฮะ ออกไปซื้อ ตอนแรกจะอาจจะไปกินในราเมงมานาราเมงอีกแต่ว่าไปช้าเกินไปร้านแม่งปิดแล้วเมื่อวานก็จะไปแต่ร้านแม่งปิดแล้วเหมือนกันไอ้เหี้ย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปให้เร็วๆนะจะได้ไปกินได้สักทีแม่งแต่นั่นแหละ พอร้านราเมงปิดก็เลยเดินไปซื้อหมูปิ้งมากินนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็กินอะไรวะ อ๋อแล้วก็เดินกลับมาแล้วก็ซื้อชาเขียวไว้ร้านที่ผมซื้อชามะนาวปกติอะนั่นแหละ นี่ก็กินอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ นี่เดี๋ยวก็กำลังจะอาบน้ำนอนแล้วนะฮะวันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ไม่มีอะไรนอกจากที่ผมกินคุกกี้เมื่อกี้ เดี๋ยวเศษซากคุกกี้ยังอยู่ ต้องทิ้งก่อน โอเคทิ้งละ <laughs> เมื่อกี้ไม่เห็นเลยเลยมั้งมืดตื่นเลยแต่นั่นแหละฮะ นี่เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วนี่ก็ดึกแล้วเดี๋ยวเล่นคอมเล่นอะไรเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็ เดี๋ยว <laughs> คืออย่างที่บอกจะไปอาบน้ำนอนผมจะพูดกี่รอบมันว่าจะไปอาบน้ำนั่นแหละนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะเดี๋ยวผมไปนอนละถ้าไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ